สวัสดีครับจาก
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สูตรป้าสั้นเนาะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะป้าสั้นค่ะ
ค่ะ
ครับก็พบกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
กับสูตรคำนวณเนาะ
จ้าสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณครับ
สูตรคำนวณเพื่อนบ้าน ข้ามโขงวันนี้ข้ามโขง
วันนี้ข้ามโขงมานะคะ
ค่ะ
ตำลาว
ตำลาวค่ะตำลาว
<laughs> วันนี้ป้า
ตามครับโอ้งวดที่ผ่านมาครับก็เป็นยังไงป้าสั้น
บอกให้วิ่งหกวิ่งกันไหมล่ะ
อ่า
เด่นไหมเด่นไหมครับเด่น
ตัวเด่น
เด่นสิ
เนาะ ตัวเด่นนะครับมาเต็มเต็มนะครับ
ตัวเด่นเลยตัวเดียวโดด
แต่แล้วก็ให้ตัววิ่งตัวเดียวด้วยเนาะออกกำลัง
ครับ
ๆใช่
กายกัน
ให้หกตัวเดียวโดดๆเลย
ค่ะ
ครับ
วันนี้คุณป้านะจ๊ะวันนี้คุณป้าสั้นเนาะก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสูตรคำนวณของเพื่อนบ้านอีกเนาะวันนี้
เพื่อนบ้านค่ะ เหมือนเดิม
ค่ะ วันนี้มั่นใจไหมคะคุณป้า
วันนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมนะ
มั่นใจค่ะเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วมี เม็ดเดียวอีกไหมคะวันนี้
มีค่ะมี
อ๋อวันนี้ปล่อยเม็ดเดียวอีก <laughs> ค่ะ
เม็ดเดียวเด็ดๆเม็ดเดียวเด็ดๆอีกแล้ว
วันนี้ใส่พริกเม็ดเดียวเด็ดๆเผ็ดๆ
เม็ดเดียว
เรา
ใส่พริกเม็ดเดียวแต่เผ็ดนะคะ
ค่ะวิ่ง
อ่า
ของเรามีแต่เนื้อเนื้อครับไม่มีน้ำนะครับ
มีเนื้อทั้งนั้น
มีแต่เนื้อปลาร้าบ่ต้นปลาร้าบ่ <laughs> ตำลาว
<laughs> ตอนปลาร้า
มีแต่เนื้อครับตอนเอ้ยมีแต่เนื้อครับน้ำไม่มี
<laughs> เออ อืม
น้ำไม่มีนะคะ
อ่ะ
วันนี้ก็จะให้สูตรเด็ดเลย
ค่ะ
ก็ให้ไป แล้วแต่จะชอบไม่ชอบนะ
ค่ะแล้ว
ครับ
ดูเอา
ค่ะ ค่ะ
ชอบก็จัดนะครับ
ชอบก็จัดให้
ขัดก็ผ่านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จัดขัดก็
ครับ
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา
ผ่าน ค่ะ
ครับ
อ่า
ถ้าชอบก็เอาเลย
ค่ะถ้าชอบ
สูตรของ ป้าสั้นนี่ ชุดวินมีกี่ตัวครับได้ยังไงเนาะ
ชุดวิน5 ตัวค่ะ
ครับห้าตัว
ชุดวินห้าตัว
ค่ะ
แล้วมีตัว เด่นตัวรูดตัววิตัวอะไรไหมครับ
มี
มีตัวเด่นเนาะ
มีกี่ตัวคะวันนี้
ตัวเด่นมี 1 ตัว
อ่า หนึ่งตัวค่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนาน
เหมือนเดิม
นะ
เผ็ดเผ็ด
ก็
รอบนี้
สองตัวก็จับให้เนาะครับ
2 ตัวก็จับให้ 3
ไม่ เยอะนะครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะสามตัวจับให้หางเดียวเลยนะครับ
หางเดียวหางเดียว
ครับ สามตัวหนึ่งหางสองตัวกี่หางครับ
4 หาง
ครับ ตัวเด่นมีได้ตัวไหนนะครับตัว
ตัวเด่นวันนี้มีสี่ค่ะ
มี 4
เด่นฟันเม็ดเดียวตัวเดียว
เม็ดเดียววิ่งเลย
ค่ะแล้วก็ชุดวินมีกี่ตัวคะมีตัวอะไรมั่ง
ชุดวิน 5 ตัว
มีตัวอะไรมั่งคะ
มี7มี3มี6มี4มี9
73649สำหรับชุดวินวันนี้ของป้าก็ให้ชุดวินไป
จ้า
ห้าตัวเนาะ
จ้า5 ตัว
ครับ ก็เน้นนะครับเน้นไปที่ชุดวินนะครับเนาะ
เน้น จ้าเน้นเลย
ที่ป้าสั้นจับคู่ให้ก็หางหนึ่งนะครับหางเดียวนะครับจับคู่ให้แข็งๆเลยนะครับ
หางเดียวค่ะ
โอ้เม็ดเดียวแข็งๆเลย
FC ท่านใดเนาะก็ถ้าไม่ชอบที่ ป้า จับ คู่ให้นะครับก็สามารถไปจับคู่ใหม่ภายในชุด
ค่ะ
จับคู่ใหม่เองได้จ้ะ
วินนะครับ
ค่ะจับคู่ใหม่ในชุดวิน
ครับ แล้
จ้ะ
วแต่ชอบเนาะ
แล้วแต่ชอบ
ครับ
ค่ะ
ให้เลือกเอา
ค่ะ
ภายในชุดดินเลยครับ
ชุดวิน
หรือ
ภายในชุดวิน
ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ไม่รู้
ครับ
<laughs> วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับป้าวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์วันนั้น
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
99% เหลืออีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาไว้เพื่อ
จ้ะ
เผื่อไว้
<laughs> ค่ะ
เผื่อไว้เผื่อไว้
นะ
มันก็ มาแน่นอนแหละ
ค่ะ
ครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
จ้ะ
แนวทางนะครับเนาะก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับป้า
จ้า จ้าจ้า ก็ให้พากันคิดดู ว่าจะจับตัวไหนใส่ตัวไหน
ค่ะขอให้อยู่ในชุดวินเนาะ
ขอให้อยู่ในชุดวิน
ครับ
ค่ะ
มีอะไรฝากถึง FC ไหมครับป้าสั้น
ก็ ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามป้าด้วยนะคะ
<laughs> ฝากติดตามด้วย
ค่ะสูตรแม่นๆของป้านะคะ
ครับ
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ ขอดูตัวเลขหน่อยครับ
มาแล้วป้าสั้นวันนี้
นี่จ้า
ครับ ลาวนะครับ
ลาวพัฒนาจ้ะ
ครับสปป.ลาวเนาะ
แล้วก็ตำลาวนะคะ
3 6 8
อย่าลืมนะคะ
ค่ะอย่าลืมนะคะดูดีๆแคปหน้าจอแล้วก็ส่วนข้างล่างจะเป็นเบอร์โทรของป้านะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
จ้า
ค่ะ
แค่นี้
มี 7 3 6 4 9นะครับชุดวินเนาะ
จ้า
เด่น4รูด4วิ่ง4นะครับ
วิ่งสี่
3ตัวเม็ดเดียวเลยนะครับ6 4 7
เม็ดเดียว จ้ะ
2ตัวก็มี4ห่างนะครับ4 3 4 6 4 7 4 9นะครับ
จ้า
ส่วนด้านล่างเนาะจะเป็นเบอร์โทรนะครับ
ค่ะเบอร์โทรของป้านะคะ 0925396139 ค่ะสำหรับเบอร์โทรของป้าสั้นเนาะเผื่อ FC ท่านใดอยากจะโทรมาหาป้าสั้นก็
จ้า
โทรมาได้ที่เบอร์นี้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
โทรมาได้เลยจ้ะ จ้า
วันนี้ก็ เป็นแนวทางของป้าสั้นเนาะตำ
ครับ
จ้า
ลาวข้ามโขงเพื่อนบ้านค่ะ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนาะ
จ้าฝาก
ติด
ครับเมื่
ด้วยค่ะ
อวันที่ผ่านมาก็มาเต็มๆนะครับเนาะ
ค่ะ
มาเต็มเต็ม
ครับเรามาตามต่อกันนะครับในวันนี้นะครับวันที่
วันที่ 25 มิถุนาค่ะ
ครับ เย็นนี้นะครับคืนนี้เนาะ
คืนนี้เลยจ้ะ
ครับ
<laughs>
ตามคักๆนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับก็คลิปนี้เนาะ คนเมืองตากครับเฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดงคนเมืองตาก Channel คนเมืองตากพารวยครับแล้วก็ช่อง
ป้าโยพารวยค่ะเพจค่ะแล้วก็แม่ตุ๊คนเดิมแล้วก็ทางแอปแดงก็ป้าโยโคราชแล้วก็ป้าโยพารวยนะคะ
ป้าโยพารวย
ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะ ลองดู
ครับลองดูมาแน่นอนครับ
มาที่ <laughs> มาแน่นอนจ้ะ
มาแน่นอน 99%
ค่ะ 9% เหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ
99% ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
ครับขอบคุณป้าสั้นมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ว่ามา